เราก็ เข้ามาที่สถานีรถไฟนะครับเตรียมขึ้นรถไฟ วันนี้เรามากับไกด์สวยน้องกุ้งนางสวัสดีลูก
สบายดี
วันนี้เราไปไหนต่อ
ไปที่
สบายดีสปป.ลาว ตอนนี้ผมอยู่ที่เวียงจันทน์นะครับมาทริปนี้มากับคณะทัวร์ เราจะเดินทางไกลหรือมื้อนี้จะนอนอยู่ที่เวียงจันทน์ มื้ออื่นเช้านะครับประมาณเจ็ดโมงเช้า ก็จะไปนั่งรถไฟความเร็วสูง เพื่อที่จะเดินทางไป ออกจากเวียงจันทน์ก็จะไปวังเวียง หลวงพระบางอุดมไส้แล้วก็ถึง เขตแดนลาวก็คือบ่อเต็น ต่อจากนั้นก็สิข้ามเขตตมของประเทศจีนก็คือบ่อหานนะครับก็จะเดินทางไปเชียงรุ้งหรือสิบสองปันนา จากคุนหมิงก็จะไปต้าลี่จากต้าลี่ก็จะไปแชงกรีล่าสุดท้ายก็จะไปที่ลี่เจียงเราก็จะได้ขึ้นภูเขาหิมะทริปนี้เดินทางไกลหลายวันนะครับ ก็คือหกคืนเจ็ดวัน ติดตามด้วยนะครับ นี่คือโรงแรม โรงแรมของเฮาสินอนมื้อแลงครับโรงแรมชื่อโรงแรมวันชนะ อยู่ที่เวียงจันทน์สปป.ลาว ห้องสองเตียง นี่ก็มากับคณะทัวร์ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งห้องน้ำครับ ห้องน้ำอืม อ่ะโรงแรมสามดาวก็แล้วกันสามดาวครึ่งเนาะ สามดาวครึ่งแยกห้องน้ำ ห้องน้ำเปียก โรงแรมอยู่ใจกลางเมืองสปป.ลาวเอ้ย เวียงจันทน์ บรรยากาศด้านนอกชั้นที่ห้า โรงแรมวันชนะที่ วังเอ่อเวียงจันทน์สปป.ลาว ทางขวามือเราก็จะเห็นประเทศไทยฝั่งจังหวัดหนองคาย นู่นครับฝั่งจังหวัดหนองคาย จังหวัดหนองคายแม่น้ำโขงเดี๋ยวตอนเช้าจะได้ดูอีกทีหนึ่ง ตอนเช้าดูอีกทีหนึ่ง เช้านี้ที่ เวียงจันทน์ เป็นวันที่สองของการเดินทาง เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันครับ
เรียนมาเรียนน้ำบ่
เช้านี้ขณะนี้เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีที่ สถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูงที่เวียงจันทร์นะครับ เช้านี้บรรยากาศดีมากท้องฟ้าสดใส ชมบรรยากาศ ด้านหน้า สถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูงของเวียงจันทร์นะครับทริปนี้เราจะเดินทางไกล หกคืนเจ็ดวัน เราจะออกจากเวียงจันทร์มุ่งหน้าไปวังเวียง หลวงพระบาง อุดมไซ และบ่อเต็น ต่อจากนั้นเราก็จะเข้าที่บ่อหานซึ่งเป็น พรมแดน ลาวจีนนะครับแล้วก็จะเดินทางไปที่เชียงรุ่งหรือสิบสองปันนา เราก็ เข้ามาที่สถานีรถไฟนะครับเตรียมขึ้นรถไฟ ไม่ได้รอนะครับมาถึงแล้วก็ตรวจบัตร พาสปอร์ตแล้วก็ขึ้นเลย วันนี้ก็เช้านี้คนเยอะหน่อย สวัสดีครับท่านดอกเตอร
ครับ
เป็นไงวันนี้ทริปเจ็ดแปดเก้า
เอ่ออากาศกำลังดีนะครับช่วงเปลี่ยนฤดูจากอ่าฤดูฝนเป็นฤดูหนาวนะครับลมหนาวพัดมาแล้วถึงเวียงจันทร์แล้วนะครับ
เอเชียเราอากาศกำลังดี
เราไปทริปเอ่อ อะไรเอ่ยเนี่ยจากเวียงจันทร์ไปเชียงรุ่งคุนหมิงเอ่อต้าลี่ลี่เจียงแชงกรีล่าครับ
โอเค
ที่แชงกรีล่าเช้านี้อุณหภูมิลบสามนะครับ บนยอดก็น่าจะลบเจ็ดลบแปดถึงลบสิบอ่ะครับ
โอเค
เจอหนาวแรกของปีครับ
เจอหนาวแล้วของปีนะครับเจอกันนะครับที่บ่อเต็นครับ
ครับ
พบกันที่บ่อเต็นนะครับ อ่างล้างหน้าอ่างล้างมือมีที่ ชาร์จแบตเตอรี่ด้วย ไปเดินสำรวจรถตู้รถไฟแต่ละตู้ เต็มทุกตู้นะครับส่วนใหญ่ก็จะลงอยู่ที่หลวงพระบาง
โอ้แสน แสนซาว
มาฮอดสถานีบ่อเต็นแล้วครับ วันนี้เฮาสิลงสถานีบ่อเต็นเพื่อจะเตรียมไปที่บ่อหานนะครับตมของจีน
พวกโบราณ
ครับตอนนี้เราก็จะลงที่บ่อเต็น นะครับ ก็มาถึงสถานีบ่อเต็นสถานีสุดท้ายนะครับของสปป.ลาวนะครับจากเวียงจันทร์มาถึงบ่อเต็นก็ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมง เดิมเห็นบอกว่าใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงกว่าๆนะครับ มีคณะทัวร์เรากำลังลงวันนี้เรามากับทัวร์นะครับ เรามากับคณะทัวร์ ประมาณสี่สิบกว่าท่านนะครับ เราก็ต้องสแกน สแกนบัตรออกนะครับ นี่คือสถานีบ่อเต็นนี่ตรงที่เก็บ วันนี้เรามากับไกด์สวยน้องกุ้งนางสวัสดีลูก
สบายดี
วันนี้เราไปไหนต่อ
ไปที่ด่านบ่อเต็นค่ะไปแจ้งเอกสารออกประเทศ
ด่านบ่อเต็น อ๋อบ่อ อันนี้คือด่านอันนี้คือ
อันนี้สถานี
สถานีบ่อเต็น
บ่อเต็นค่ะ
ด่านบ่อเต็นไปอีกไกลไหมลูกจากสถานี
อ่าอีกห้านาทีค่ะ
อีกห้านาทีเนาะขึ้นรถเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะขึ้นรถเลยตามหมายเลขเลย
อ่าเรา ก็จะขึ้นรถ วันนี้เรามีรถตู้นะครับ มีรถตู้มารับ นี่ก็คือสถานีบ่อเต็นนะครับก็มีพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยว ก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับก็ไม่น้อยนะ บ่อเต็นปกติบ่อเต็นก็เป็นสถานีสุดท้าย ของสปป.ลาว เราออกจากสถานีบ่อเต็น
มาลงมาเลยเอ๊ะไม่กับของจะไม่สิงามปานนี้
ตอนช่วงเที่ยงนี้เราก็จะไปทานข้าวนะครับ
จะสร้าง
ก็เป็นอาหารมื้อ มื้อเที่ยงเมื่อเช้านี้เราทานอยู่ที่โรงแรม อาหารมื้อเที่ยงของเราอยู่ที่
แต่ว่าโต๊ะเขามี
ด่านบ่อเต็น
มีสิบ
คือ
ส
โต๊ะน่ะ
พอ
ปป.ลาว
มีเท่าใด
อันนี้นะเขาเรียกว่าต้มจืด
คือพออยู่เดียนเบียนฟูเนาะ
สิบ สิบคือกัน
เออชิดสีเดียนเป็นภูมี
คือกันเลย
นี่ขาดไม่ได้เลยก็ทอดไข่กับทอดไข่
เออทอดไข่กัน
แสดงว่าต้องลิ้นเหล่าขาวให้เลย
อันนี้ก็คือ อันนี้ หมู
เกี่ยวนะ
อันนี้ผัดผัก
มันจะได้ยกอยู่ใจ
อยู่
อันนี้เพิ่นมาแต่ไสเนาะข่าวให้ถามนะ
ครบแล้ว
โอ้คือสมเด็จ
อยู่สมเด็จ อยู่ใกล้ๆกัน
อันนี้ก็สมเด็จนั่นนะ
อาหารมื้อแรกทอดไข่
นี่ก็เอื้อยใช่เอื้อยหยังก็เอื้อยแต่ พวกไอ้พวกไอ้สง
ต้มหมู
ไอ้สงประสงค์เห็นไหม ที่ละบวชรุ่นเดียวกับไอ้ใช่นะ
ข้ามเขตบ่อเต็น ต่อไปเราก็จะไปเขตบ่อหานของจีนนะครับ เราเพิ่งออกจากบ่อเต็นนะครับ เขตของสปปลาว ตอนนี้เรากำลังจะไปเขตบ่อหานของจีน ถนนตอนนี้นะครับ ผมมาเมื่อประมาณสิบห้าปีดีกว่านี้นะครับ เมื่อสิบห้าปีดีกว่านี้ แต่ตอนนี้กำลังจะดีครับนะครับรถจะติดยาวนะครับกว่าจะถึงบ่อหานของจีน เราดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังรถก็ยาว ส่วนใหญ่ก็รถขนส่งสินค้าครับ ประเภทห้าร้อยแรงม้า หนักๆรับ หกสิบตันก็ได้ว่างั้นครับ ข้างหลังเราก็คือ เขตบ่อเต็นสปปลาว ตอนนี้เราก็มาถึงบ่อหานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ไปตรวจเอกสารไปยืนรอ ผมมาอยู่ที่ ด่านบ่อหานของจีน เรียบร้อยแล้วนะครับอีกสักหน่อยเราก็จะได้ไปตรวจเอกสาร นะครับทำพาสปอร์ตทำวีซ่านะครับ สวัสดีน้องกุ้งนางนี่สวัสดีลูกขั้นต่อนต่อไปเราจะทำอะไร
สวัสดีค่ะนี มาฮอดลาวแล้ว ทำเอ่อเกียมเอกสารสเต็มเอกสารเข้าด่าน
อืม
บ่อหานค่ะไปที่ประเทศจีนนะคะ
ว่า ประเทศจีนเนาะโอเค
ค่ะต่อไปไปสิบสองปันนาค่ะ
สิบสองปันนาเชียงรุ่งโอเคขอบใจมากลูก
เชียงรุ่งค่ะ
มากับทัวร์จำนวนเยอะ ก็สนุกดีอีกอย่าง ออกจากด่านตม.บ่อหานมา ก็ประมาณร้อยกว่ากิโล ก็เป็นจุดพักรถนะครับให้ ทัวร์ต่างๆเข้าห้องน้ำห้องน้ำก็ถือว่าสะอาดนะ ห้องน้ำสะอาดมาตรฐาน ก็เหมือนอยู่ที่ไทยเราเลย ก็โอเคนะครับห้องน้ำดี ตอนนี้เรามาถึงเชียงรุ้งแล้วนะครับก็ได้มาทานเวลาอาหารเย็น บ่รู้ว่ามีไหมยัง
我们泰国舞蹈之后，
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
哦，这样吧，朋友们，
เจ็ด แปด เก้า
我今天看着啊，
สิบ สิบเอ็ด
人不算少，少的是
สิบสอง สิบสาม
喝酒的气氛没有，你们有没有发现？
สิบสี่ โอ้สิบสี่
然后朋友。
อาหารเย็นที่สิบสองปันนาหรือเชียงรุ่งนะครับ อาหารหลากหลายเลย อาหารอร่อยนะ ถือว่าอร่อย อาหารมีมากมายหลายอย่าง แล้วก็เป็นร้านอาหารใหญ่นะครับ ก็มีการแสดงของ อานักแสดง เป็นชาวท้องถิ่นด้วยนะครับ สวยงามมาก บรรยากาศดีครับ ร้านอาหารร้านใหญ่มาก กับข้าวก็ถือว่าอร่อย
接下来。
เอ้ย ยกจอกยกจอก ยกเรายกเรายกเรา เอ้ย เอ้ย ไม่มีแล้ว